ถือว่าเป็นเล่มแรก zani อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างในก็เขาเรียกว่าเป็นของคนดนตรีจริงๆนะคะสำหรับนักร้องนะคะนักดนตรีนะคะที่ขี้เกียจแกะคอร์ดนะคะในนี้คือเขาแกะคอร์ดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนคีย์ให้ด้วยสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ชอบร้องเป็น original หรือว่าอยากเปลี่ยนคีย์เป็นแบบไหน คือในนี้มีหมดนะคะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาแกะเพลงซื้อเล่มนี้ได้หมดทุกอย่าง อีกอย่างหนึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าหนังสือสองทางไม่รู้ว่าหางหรือหัวนะคะ สังเกตดูไม่ใช่เล่มนี้มีแค่ลุลายอย่างเดียวแต่ว่าผสมสิงโตนำโชคมาด้วยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะมีเขาเรียกว่าข้อมูลอีกเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวก็มีเขาก็พาไปท่องเที่ยวมีแบบแนะนำอัลบั้มด้วยสำหรับ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว เกี่ยวกับทั้งที่จริงเล่มนี้นะคะเขาบอกอยู่แล้ว Music and Idea นะคะเป็นดนตรีแล้วก็มีแบบไอเดียเก๋ๆนะคะเพราะฉะนั้นซื้อเล่มนี้ก็ครบค่ะแฟชั่นทุกอย่างอะไรมันก็อยู่ในนี้หมด
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ด้วยเนาะสำหรับใครก็แล้วแต่อย่างเล่มนี้ความรู้ก็เป็นเรื่องของอูคูเลเล่ล้วนๆซึ่งเป็นอะไรที่วัยรุ่นปัจจุบันนี้นิยมแล้วก็ฮิตหลายๆคนซื้อมายังไม่ได้ศึกษาอย่างแท้จริงนะคะ ลองเนี่ยของจริงนะคะ แล้วก็เล่มต่อไปเป็นของ
ค่ะ
zani นะคะ ก็ลองมาศึกษาตัว
ค่ะ
zani อย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็มีคอร์ดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งแกะนะสำหรับนักดนตรีนะคะไม่ต้องแกะตอนกลางคืน คุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลย